ทีละพัน 2,000 3,000 ถืกเอาว่าปีหนึ่งถูกทุกงวด
<laughs>
<laughs> ถูกทุกงวดจนไปไสมีแต่คนถาม
ว่า
แม่น ตั้งแต่เดือนมกรา
เออ
จนมาฮอดอัน จนมาฮอดเดือนธันวา
ธันวา ถูกเหรอครับหรือว่ายังไง
ถูกแม่นทุกงวดพร้อมแต่ว่าบ่หลายงวดละพัน 2,000งวดละ500งวดละ อันพันงวดมีถูกหลายที่สุดคือ60,000 <laughs> เท่านั้น
โอ้ สวัสดีพ่อโสครับ
ม
สวัสดี
เป็น
ผมสวัสดี
ครับ
ทางการจ้า
ครับ
บ่ได้มา
งวดบางหัน
บ่หัน ถือเสย
งวด บางหันนั่น โอปอว่าได้มา
ครับ
ค่ะ
ฝันใด ฝันใดเต็มๆเลยงวดบางหัน
อ
ตัวไหนพ่อ
ืม
ฝันได้59
ฝันว่าจั่งใด
ตัวเดียวเลย
แม่น59ฝันว่าพ่อกับแม่อยู่บ้านนี่ล่ะกับพี่ชายเพิ่นผู้เพิ่นตายแล้ว
อืม
ครับ
เพิ่นบ่อยู่นี่เพิ่นไปอยู่บ้านเพิ่นไปอยู่คำชะโนดนำอันนำอ้ายอยู่อำเภอบ้านดุง
ครับ
บัดนี้เพิ่นไปก่อนแล้วบัดนี้ก็ เจ้าของก็เลยนำไป
อ
อืมื
ม
ไปฮอดบ้านนั่นชื่อบ้านอ้อมกอ
ครับ
ชื่อบ้านอ้อมกอหม้องที่เพิ่นเฮ็ดวังคำชะโนดสอง
โอ
อืมเมื่อ้วานนี้เรา
ครับผม
นั่นแหละ
ไปมาอยู่เนาะ
ครับ
บัดนี้ไปฮอดแล้วเพิ่นว่าไปหาพ่อกับแม่บัดนี้ไปก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นมาหยังก็พี่เพิ่นว่าสิมาอยู่นำอัน พี่สะใภ้แหม
ครับ
พี่ชายตายแล้ว สิไปอยู่นำอ้าย
ครับผม
บัดนี้ อ้ายกับพ่อกับแม่ไปอยู่นำกัน ผมไปตามไป
อืม
พอแล้วบัดนี้จั่งใดยังไปฮอดข้างทางเป็นคือจั่งว่าเขาเจ้าอันนั้นเผาไฟอิหยังนี่ล่ะ
อืม
อืม
บางอย่างก็เลยเข้าไปเบิ่งแม่นเขาเผาศพคน
ครับ
อืม
ศพคนตายไหม้เบิดแล้วล่ะบัดนี้มันยัง
ค่ะ
อืม
เป็นควันอยู่ก็เลยเอาไม้ไปเขี่ย
ครับ
ไปเขี่ยไปเขี่ยมัน มีแต่เงินเหรียญห้า
อื
อืมเดิน
ม
ก็เลยเก็บเอาเหรียญห้าน่ะมาเบิ่งมีตลาดกันที่เก่า
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าเลขสิบ่ออก5995บ่นำหาซื้อไสก็บ่ได้
โอ
ไป้ซื้ออยู่บ้านเฮาก็ว่าเลข9559นี่มันเต็มหมดแล้วเขาบ่รับ เขากันว่าจั่งซี้ บัดนี้ไปหนองบ่อ ก็ว่ากันก็บ่ได้ไปหนองหานก็ว่ากัน เลขอัน359 359ตีผู้เฒ่าก็สามคนเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยเหรียญห้าก็มีแต่ราชการที่เก้าก็เลยว่า59ไปหาซื้อไสก็บ่ได้บัดนี้ก็เลยเข้าไปซื้อของในเซเว่นถามอยู่หน้าเซเว่นเขาว่าบ่มี
อืม
บัดนี้เลยเข้าไปเซเว่นกลับออกมาบัดนี้ก็เลยมาถามร้านเก่านั่นล่ะว่ามีอัน อันมีเลข95 59นี่เลขติดเก้าเบิดแล้วไปแล้วนี่
ครับ
เบิดแล้วคนเอาไปเบิดแล้วก็เลยเหลียวไปเบิ่งว่าเอาก็ยังคือว่าเบิดแล้วคือมันยังอยู่ใบหนึ่งเอาว่าอันพ่อก็ยังอันนั่นแท้ว่า พ่อก็ยังโชคดีแต่ว่าอันนั้น คนมาถามนี่บ่แม่นหน่อยๆแล้วที่เขาบ่เห็นไหม
ครับ อืม
เลขมันสิเป็นละเลข1เลข395 กับอันเลข788มันอยู่นำกันสองใบแค่นั้น
อืม
มันอยู่สองใบก็เลย
ฝันฝันได้เป็นตัวเลยนะพ่อเนาะ
ฝัน
งวดนี้เห็นบ่พ่อ
บัดนี้บ่
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดบางที่แล้วก็เลยซื้อ59มาใบเดียวนั่นล่ะ
อื
อืม
ม
กับอันซื้ออัน18 128 128นั่น ก็มันสิออกข้างหน้านั่นมือสิไปซื้อเลขนั่นซื้อหวยนั่น
ครับ
ฝันว่ารถคันนี้ยางแตกข้างหน้าเพิ่งดู
อา
มันก็เลขตัวนี้ก็เลขตัวอยู่ข้างหน้าเนาะ
โอ้เข้าลอตเตอรี่ข้างหน้าเลยเนาะ
เข้าลอตเตอรี่แต่ไม่เข้าข้างหลังถ้าเข้าข้างหลังได้ ตัวนี้แหละได้เต็มเต็มเลยแหละ
อืม
128บ่พ่อ
128
โอ้ 128นะครับ
มันหมุนครั้งที่สองมันเป็นหมุน128แม่เลขข้างหน้าไหมื
อ ม
นั่นล่ะ มันมาดีใจว่ามันถือสองว่ามันถือสองใบ
ครับ
มาเบิ่งว่าเป็นข้างหน้าตัวหนึ่งใครอยู่มันยังเป็นเลขล่างหาเก้าตัวหนึ่ง
อ้าว
อืม
แล้วงวดนี้ฝันว่ายังไงครับพ่อ
งวดนี้ฝันไป
วันนี้ ยังไม่ฝันเด้อแต่ จะบอก ให้ฟังเมื่อวานนี่ไปบ้าน
จ้า
ครับ
แฟนนี่แหละ
ร้อยเอ็ด
ไปบ้านเออบ้านแม่กายนี่แหละ
ครับ
ร้อยเอ็ดพุ่นน่ะ
ไปแล้วก็ตาม GPS ไปใช่ไหมไป
อืม
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอไปถึงไอ้ทางลัดใช่ไหมทางลัดไปก็มีแต่น้ำท่วมไปหมดแล้วก็ลัดไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาไป
ครับ
ไปพอดี หลานสาวปวดท้อง
อืม
ก็เลยว่า เข้าไปที่วัดดีกว่าเขาว่าที่ละ
อืม
บัดนี้ก็เลยขับพาเข้าห้องน้ำวัด ไปวัดนั่นกับเป็นวัดที่ว่าเพิ่นไปขอโชคขอลาภไหม ละ
ครับ
เพิ่นไปขอโชคขอลาภพ่อก็เลย บัดนี้พ่อก็เลยไปมีพระพุทธรูปเพิ่นเรียกว่า ปู่โต
ครับ
เพิ่นเขียนไว้ก็เลยเข้าไปกราบเพิ่นไปกราบแล้วคันผู้ใดขอพรสำเร็จนี่ คือว่าคันได้ อีหยังสำเร็จนี่เพิ่นสิซื้ออันนั้นไอ้อันแนวเพิ่นมักคือของ
ครับ
ของหอยเต็มอยู่ในวัดอันอยู่หม่องเพิ่นอยู่น่ะ
อืม
ของหอยเต็มอ้อมวัดอยู่
ครับ
แต่ว่าบ่รู้ว่าชื่อวัดหยังลืมอ่านชื่อ
ครับ
บัดนี้เข้าไปเพิ่นกำลังเตรียมอันนั่นสิเฮ็ดงานไอ้ออกพรรษาฮื้อบุญกฐินก็บ่รู้จักอยู่ในหั้น ก็เลยพ่อก็เลยไปขอโชคนำเพิ่น
อืม
ขอโชคนำเพิ่นนั่นพ่อไปเสี่ยงเซียมซีขอโชค
ครับ
มันก็ออกมาออกสั้นออกมาทีเดียวสองไม้ก็เลยบ่ขออีกดอกขอส่ำนั้นล่ะ
ได้ ได้ตัวไหนพ่อ
ก็ได้16กับ14
16กับ14
แม่นส่ำนั้นล่ะ
ไม้แซมซี่
แม่น
ตกออกมาสองไม้
แม่น16 กับ 14เออหลานน้อย
16 กับ14 ไปเสี่ยงอยู่ไสก็พ่อ
เลยจับเอา หลานตัวไอ้ตัวเล็กที่บอกหวยน่ะ
ครับ
จ้ะ
นั่นแหละ
ได้ 16กับ 14
บ่ฮู้ได้อยู่ร้อยเอ็ดแต่บ่ฮู้ว่าวัดหยังลืมอันนั้นอยู่มันอยู่กลาง
โอ้
ไปเจอโดยบังเอิญเหรอครับพ่อ
ทุ่ง แม่น
โอ
วัดนั่น้ที่มีแต่ต้นยางใหญ่เต็มอยู่
อืม
นั่นล่ะที่
ไปเอาฮอดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ
เราเล่าสู่ฟัง
ครับ
คือตัวนี้ล่ะที่ไป
16กับ 14เนี่ยเหรอพ่อ
แม่นจับขึ้นมาตัวหนึ่งไม้แรก16ไม้สองมันมีสองไม้ไม้สอง14ตอนแรกว่ามัน19บ่แม่นมันเป็นไม้16
อืม อืม ครับ
16 19เนาะ
แม่น
ใส่ไปนำตัวเดียวกันตัว
แม่น แต่ว่าเลขมันสิหนีบ่บุอันเลขตัวนี้เลข6นี่
6 อีกแล้วเหรอพ่อ
เพราะว่ายังดิเพราะว่าหกงวดแล้วนี่แต่บ่ออก
โอ
66นี่
้
หกงวดแล้ว
ครับ
หกงวดถึงห้างวดตัดใส่
พ่อยกแม่บ่
มา ก็มีแต่หก
อืมยกให้ดูนะพ่อ
แต่อันที่ขอได้มื้อวานนี่ก็ขอได้16แหม
อืมขอได้16เลยเหรอครับพ่อ
แม่น
โอ้โฮ
พ่อยกขึ้นอีกแน่ค่ะเออ
งวด แม่น งวดก่อนก็ออกเลขรถเจ้าของคันพุ่นก็ออก
อืม
37ให้73
37
แม่นงวดเบิ่งหนึ่งก็ออกคันนี้ออกคันนี้แต่ว่ามันเป็นเลขหน้าเป็นเลข 218
ครับ โอ้แสดงว่าของพ่อนี่ถูกบ่อยเลยนะครับนี่
แล้วก็กับความฝันที่ว่าฝันอันไปเห็นอันคือเผาคนตายนี่ล่ะอันนี้ก็แล้วไม้ไปเคลียร์เบิ่งก็เลยไปพ้อมีแต่เงินเหรียญห้าเหรียญห้ามีแต่รัชกาลที่เก้าเบิดบ่มี
โอ้ ครับ อ
เอียงมาทางพี่
รัชกาลที่
ื
นะพ่อ
มเอียงทางนี้หน่อยครับพ่อ
ทางนี้บ่เห็นค่ะ
บ่มีรัชกาลที่ 10มีแต่รัชกาลที่เก้า
อืม ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเก็บเอา
ในฝันน่ะนะ
อืม
เออบัดนี้พ่อก็เลยว่าโอ้เลขมันสิบ่ออก59บ่นี่มีแต่เงินเหรียญห้ากับรัชกาลที่เก้าก็เลยฝัน
อืม
เข้าเต็มๆเลย
คือ งวดนี้
แม่นบ่ได้กลับยาก
บ่ได้มาเนาะค่ะงวดที่แล้ว
อืม โอ
บ่ได้ยาก้มายังว่าโอปอกอันค่าเฮ็ดหยังอยู่ซั่นน่ะว่า
ไป
<laughs>
ฝันแต่ก่อนหวยออกพุ่นเดะ
ไปกรุงเทพ
โอ้ฝันแม่นเนาะพ่อเนาะ
พ่อก็มา
ฝัน
เป๊ะๆเลยนะพ่อเนาะ
แต่ก่อนหวยออกประมาณ3มื้อ
โอ
สิ้แม่นเด้อแม่นบ่
แม่น
เป็นความฝันนะครับ
แล้วก็มันสิออกพรรษาแล้ว
จะแม่นบ่พ่อ
บัดนี้ คันออกพรรษานี่คันออกพรรษานี่พ่อสิถูกเลขหน้าบุญกฐินนี่
โอ
ถูกดูพร้อม
พรรษาใกล้แล้วบ่พ่อ
้
พรรษาก็วันที่17
เลขออกก่อนเนาะเลขออก 16
17เลขออกก่อน
อืมเป็นแนวทางคุณพ่อนะครับเป็นความฝันนะครับอืม
เลขออกก่อน